โอ้ โอ้ โอ้โอ้ เลจะพัน ระนานุไปถึงธานี
เอว่าเอนะไปถึงธานี
โอ้เมืองนครศรีธรรมราช
ธรรมราช
อย่าเตอนครศรี
ใจเลวธรรมราช
เราซึ่งมีนประทาเป็นหลัก
เป็นลัก
งดงามเป็นนักหนา
โอ้งดงามเป็นนักเออนา
แล้วก็มีนประทัด เป็นหลัก งดงาม
เป็นนักเออนา
ทางติดตะวันออกบอกว่ามีนาตาลี
อาเอว่าเอบอกว่ามีนาตาลี
โอ้ติดตะวันออกนะบอกว่ามีตาลี
ว่าโตยจ้า จ้าเออมีตาลี
โลกคลายคลายโนกับเมืองเทวา
เทวา
มีข้าวนะมีนามีเรมียางนคร กระจัง จร
อนาคตจาโจ
ก็มีข้าวมีนามีเร มียางนคร
จา โจ
โปรดเจ้าเขา อนุกับเราเจ้านา
อาเอวะเอเจ้าเขาเจ้านา
ได้แลกเปลี่ยนแล้วกันมา งากินใจไม่ ละนุ
มาใช้แล้วหากิน
โลกใจวาริน เลยจืดหญิงเราเลยออก จากสิ่ง คน
มันเลยออกมาจากสิ่งเออโกน
แล้วก็ใจวารินเลยเจอจริง เลยออก
จากสิ่งเออโกน
เรามีก็เก่งโนมีแรงน้ำตก
อาเอวะเอเรามีแรงน้ำตก
เออมีก็เก่งก็มีแรงน้ำตก
อาว่าโตยจ้า อย่าเออน้ำตก
มันเป็นมรดก ของดินดอน เป็นมรดก
โอ้ใจเลวดินโด
แต่คนต่างสั้นจรได้ตลอด
มันได้ตลอด
เรารับรองความปลอดภัย
รำมาโร ความโปรดเออไป
หนต่างสั้นจนได้ตลอด
โอ้รับมาโร
รับรอง
ความโปรดเออไป
แล้วจะขออำนวยที่นี้จะอวยปอด
อาเอวะเออำนวยอวยโป
กันพอมาถึงตอนแล้วทุกตาย
สุนทา
แม่ก็ถึงตอน
โอใจเลวสุนทาย
ให้ผู้กวางอนุทันได้ปรีเปรม
รีเร
โลมีสุข เกษม สัน
ก็มีสุขนะกะเทมเออสาว
ให้ผู้กวางอนุจงได้เฮอปรีเปรมโลมีสุข
แล้ว ก็มีสุขกะเทมเออสาว
เราไงปลอดปล่อย เราจากโรคโควิด
อาเอวะเอโนจะไปจากโค
เราอย่าได้แปรติดมาพัวพัน
วิด พัวพัน
อย่าได้แปรติด
โอใจแล้วมาพัวพัน
เราก็ช่วยป้องกันโนเอาไว้
เอาไว้
เพื่อความสบายใจ
ก็เพื่อความสบายเอ้ยเจย
กันแล้วก็ช่วยป้องกันกันเอาไว้
แล้วเพื่อความสบายเอ้ยเจย
แล้วก็สวมหน้ากากออกจากบ้าน
ว่าเอว่าเอนายออกจากบ้าน
เฮ้อกินอาหารเมื่อร้อนร้อน
ร้อนร้อน
บ่าวเออกินอาหาร
ใจเลวร้อนร้อน
เราก็กวนใจโจรคนละงาง
คนลา
แล้วโจรกลางเป็นนิด ใส่บ่าวเออ
แล้วจนกลางเป็นริงเออเซย
อ้อควรใจโจรคนละงาง
ใจ
กะโจรกลาง
จนกลางเป็นริงเออเซย
เราก็จงโนกายันมาล้างมือ
เอาว่าเอว่าเอนะขยันล้างมือ
ขวดเจลปกตื้อโนป่าไป
ป้าเป
ที่ขวดเจลนะปกตื้อ
ย โอใจเลวป้าเปย
ก็ไงตานปลอดไปกันตั้งปี
ตั้งปี
ผมลงไว้ วาง
กระทุ่มลงไว
ว่าข้อกายปลอดภัยกันตั้งปี พ้นป้องลง ว่าเอเออวาง